รังประเสริฐนะครับนะฮะเชิญเลยครับขอเสียงปรบมือหน่อยครับ โอเคเดี๋ยวจะมอบเป็นกระเช้านะครับบัสนะครับให้กับน้องขวัญนะครับนะฮะโอเคนะครับนี่เลยครับถ่ายรูปกันหน่อย อ่าเดี๋ยวนะฮะแป๊บหนึ่งนะฮะแป๊บเดียวนะครับทุกท่าน กล้องนู้นหน่อย โอ้ยตายคุณพี่ มาถ่ายด้วยใจอะไรล่ะ โอเคอ่ะเอาบัสเข้าหน่อยเอามามาด้านนู้นก็ได้ด้านนู้นก็ได้โอเคเอออ่ะตรงนั้นโอเคครับขออนุญาตอีกรูปหนึ่งนะฮะแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวน้องขวัญอยู่ต่อครับ โอเคขอบคุณครับขอบคุณนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะฮะโอเคครับขอถ่ายกับผู้ชมทุกคนหน่อยนะฮะทุกท่านครับเดี๋ยวเรายกไม้ยกมือสองมือเลยสองมือเลยอ่า ด้านนี้เลยนะครับมาเลยครับเอาละทุกคนยกมือเลยนะเดี๋ยวเราจะถ่ายกันนะโอเค อะไรนะ ถ่ายด้วยใจถ่ายด้วยใจเออน่ารักโอเคเอาเห็นไหมหนึ่งยกมือช่วยกันยกมือคนละสองข้างไปหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ได้ไหม ขออีกรูปหนึ่งนะอ่ะหนึ่งสองสาม โอเคอ่ะขอขวัญเดี่ยวคนเดียวนะฮะขอบพระคุณครับแป๊บหนึ่งนะครับเราขออนุญาตคราวนี้ใครจะถ่ายกับขวัญและคราวนี้ โอ้โหน้องฉันนี่ <laughs> เต็มที่จริงๆโอเค เอาเลยแล้วชูมืออย่าเพิ่งจับนะลูกนะชูมือก่อนหนึ่งสองสามน่ารักมากหนึ่งสองสาม โอเคได้ไหมน่ารักมากปรบมือหน่อยโอ้โห
ขอหมอนอะเราให้ด้วยใจ
อ่า อ่าโอ้โห
คุณค่ะ เพราะว่าคุณป้าเต้นสู้
เป็นไงล่ะ